7 สมุนไพรลดไขมันในเลือด ลดการสะสมของไขมันอุดตันของดีใกล้ตัวมาดูกันเลย ไขมันในเลือดสูงขึ้นนั้น เกิดจากการที่คุณรับประทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง ส่งผลให้ระดับของคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี และคอเลสเตอรอลรวมเพิ่มขึ้น ดังนั้นคำแนะนำก็คือ การรับประทานสมุนไพรบางชนิดสามารถลดระดับไขมันในเลือดได้เป็นอย่างดี และในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำให้คุณได้รู้จักกับ 7 สมุนไพรที่ช่วยลดไขมันในเลือดได้นั่นเองนะครับ 1 ก็คือหญ้าหวาน หญ้าหวานนั้นเป็นสมุนไพรที่สามารถให้ความหวานตามธรรมชาติได้อยู่แล้ว และสิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ มันสามารถช่วยลดไขมันในเลือดได้ด้วย เป็นการกำจัดไขมันร้ายในเลือด และผลที่ได้ก็คือช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจและความดันโลหิตสูงได้นั่นเองนะครับ 2 ก็คือขิง ผมเชื่อว่าคุณต้องรู้จักขิงอย่างแน่นอน ซึ่งขิงเป็นสมุนไพรไทยที่มีฤทธิ์ร้อน จึงสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลเฉลี่ยสะสมได้นั่นเอง และที่สำคัญก็คือขิงนั้นมีสรรพคุณ สามารถช่วยลดไขมันในเลือดได้เป็นอย่างดี และนอกจากนั้นแล้วขิงก็ยังสามารถช่วยรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้อีกด้วย 3 ก็คือกระเทียม กระเทียมจะช่วยลดระดับไขมันในเลือด ลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือด ซึ่งมีการศึกษาแล้วพบว่ากระเทียมนั้นสามารถช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลที่ดี และลดคอเลสเตอรอลตัวร้ายลงไปได้อีกด้วย เมื่อรับประทานเป็นประจำเพียง 1 เดือนจะช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลได้อย่างเห็นได้ชัด 4 ก็คือกระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดงก็เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่สามารถลดคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี และช่วยลดไขมันในเส้นเลือดได้ดีอีกด้วย แต่ทั้งนี้ถ้าคุณต้องการดื่มน้ำกระเจี๊ยบ ขอแนะนำว่าคุณไม่ควรใส่น้ำตาลเพื่อที่จะสามารถลดไขมันในเลือดให้ผลดีที่สุดนั่นเองนะครับ 5 ก็คือตะไคร้สำหรับสมุนไพรที่หลายๆ คนควรมีติดบ้านไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือตะไคร้ซึ่งก็มีสรรพคุณช่วยในการป้องกันภาวะไขมันในเลือดสูง โดยจะช่วยรักษาระดับไตรกลีเซอไรด์และลดคอเลสเตอรอลไม่ดี จึงช่วยป้องกันการสะสมของไขมันในเส้นเลือดได้นั่นเอง 6 ก็คือหัวหอมใหญ่ ซึ่งหัวหอมใหญ่ที่ใครๆก็รู้จักดีนั้น มีสรรพคุณช่วยในการลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ดีกำจัดคอเลสเตอรอลชนิดเลวได้ด้วย และยังมีการศึกษาของมหาวิทยาลัยในฮ่องกงพบว่าหัวหอมใหญ่นั้นสามารถลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีได้ ถ้าหากว่าคุณมีการบริโภคหัวหอมดิบทุกวัน ก็จะเป็นผลดีต่อร่างกาย คือจะช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลที่ดีให้เพิ่มขึ้นได้มาก จึงส่งผลทำให้ช่วยควบคุมระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายของคุณได้นั่นเอง 7 ก็คือมะขามป้อม นี่ก็มาถึงสมุนไพรชนิดที่ 7 ซึ่งเป็นชนิดสุดท้ายที่จะได้แนะนำในคลิปวิดีโอนี้กันแล้วนะครับ ซึ่งก็คือมะขามป้อม โดยมะขามป้อมนั้นมีสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ช่วยลดไขมันในเลือดได้ดี อีกทั้งยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อีกด้วย และถ้าหากว่าคุณได้ความรู้ดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว ผมก็ขอให้คุณกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆในครั้งต่อไป และขอขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้มากนะครับ สวัสดีครับ